กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจอีกแล้วนะคะ วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์ เบยิปซีคลายใจฝากเบอร์ด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของเบยิปซีคลายใจ 0955325693 0955325693 ส่วน LINE ID นะคะ BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่เอาไว้ add ไลน์ไว้ติดต่อโทรคุยกับเบนะคะ นัดดูดวงกันแบบ private ตัวต่อตัว หรือ ดูผ่านกล้องวิดีโอคอลนะคะ ได้ด้วย อุปกรณ์ในการพยากรณ์ดวงชะตาในวันนี้นะคะ เบยิปซีคลายใจใช้ไพ่ชุดนี้ ชุด The Mary L Tarot The Mary L Tarot ผู้วาดก็คือ Mary White เธอเป็นชาวแคลิฟอร์เนียนะคะ เธอเป็นชาวแคลิฟอร์เนีย จากการที่เบสังเกตนะคะ master ต่างๆเนี่ย อย่าง Pamela Colman Smith Master Tarot ท่านอาจารย์ถาวรบุญยวัน ท่านอาจารย์สมบูรณ์สุข หรือเนี่ย มาดาม แมรี่ไวท์ บุคคลเหล่านี้นะคะ เขาเป็นผู้ที่แบบเป็นศิลปินนะคะ แล้วก็เป็นผู้สร้างไพ่ บุคคลเหล่านี้จะเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความรู้นะคะ กว้างมากเลยแล้วก็เหลือเฟือมากเลยนะคะ มี energy เยอะมีพลังเยอะ เวลาเราจับไพ่สัมผัสไพ่เนี่ยเรารู้สึกได้เลยนะคะ เขาออกมาจากชีวิต ของบุคคลเหล่านี้เลยนะคะ ไพ่เนี่ย นะคะ ออกมาจากชีวิตของท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเขาสร้างด้วยชีวิต นะคะ จับเขาเนี่ยจับไพ่เวลาจับไพ่เราจะรู้สึก ถึงความรู้สึกนั้นได้เลยนะคะ ว่าไพ่เนี่ยเขามีพลัง นะคะ พลังเยอะมากนะคะ แล้ววันนี้เบยิปซีคลายใจนะคะ ไม่ได้ใช้ไพ่อย่างเดียว ใช้หินด้วย หินสีเหล่านี้นะคะ ได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะ เป็นหินเกรดพรีเมียมนะคะ อายุของเขาเนี่ยเป็นพันปีเลยนะคะ แล้วก็ร้านอาจารย์หญิงจุฑามาศอยู่ที่ร้าน Stone Believer ค่ะ ลาดนี่อยู่ที่ นาคนิวาส21 ลาดพร้าว 71 นะคะ ชื่อร้าน Stone Believer เผื่อท่านใดสนใจหรืออยากครอบครองหินสีมงคลต่างๆ ก็ไปร้านท่านอาจารย์ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีลูกค้าที่ สนใจในเรื่องหินสีเนี่ยค่ะเข้ามาสอบถามกับเบยิปซีคลายใจเบยิปซีคลายใจก็เลยแนะนำไปที่ร้านท่านอาจารย์หญิงค่ะ นะคะ เอาละ อันนี้เป็นลาบราดอไรต์นะคะหินแม่มด พลังเขาเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย พลังเขาเยอะมากเลยสัมผัสได้มีความเย็นมากเลยนะคะลาบราดอไรต์เป็นหินแม่มดหินแห่งญาณหยั่งรู้นะคะและเนี่ยก็คือลาบราดอไรต์ด้วยเช่นกันนะคะเอาละ ท่านที่เกิดวันเสาร์ทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ พร้อมนะคะตั้งจิตอธิษฐานดีๆตั้งจิตนิ่งๆนะคะอย่างมีสมาธินะคะ เริ่มเลยเดี๋ยวพี่ใช้ลาบราดอไรต์ เอาละเริ่มนะคะ โอมอัคคีพหูบุพพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมาตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ ในหีบใบนี้ มีหินทั้งหมดเนี่ยนะคะ125ก้อนแต่เบยิปซีคลายใจใช้ไม่หมดหรอกค่ะใช้เพียงแค่10ก้อน ได้หินสวยๆทุกก้อนเลย เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจแนะนำเพื่อนๆนะคะให้รู้จักหินแต่ละก้อนก่อน นี่ ก้อนแรกนี้นะคะเราเรียกว่า ยูนาไคต์ เทพีแห่งโชคลาภนะคะอันนี้แคลไซต์หินสีเหลืองนะคะ มีความร่าเริงแจ่มใส ไพไรต์นะคะ เป็นแร่ไพไรต์ที่อยู่ในราพิสลาซูรี อันนี้ไพไรต์ อันนี้ มาราไคต์สวยงามมาก Orange Aventurine Labradorite นะคะเนี่ยหินแม่มดเขามีพลังเยอะมากเห็นไหมคะหยิบก้อนไหนก็มีพลัง เห็นไหมคะอันนี้ Green Aventurine Red Jasper Dalmatian Jasper Crystal หินแต่ละก้อนนี่มีพลังมากเลยนะคะแล้วก็ความหมายดีทุกก้อนเลยหยิบหินมาแบบนี้รู้ได้เลยว่า ดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคม เห็นหินแบบนี้ ทราบได้เลยนะคะว่าดวงของท่านเนี่ย สวนกระแส นะคะ ดวงดีท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยตัวท่านเองเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงนะคะกล้าที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองมีในเรื่องของความสุขุมพิรภาพมีความรอบรู้มีความเฉลียวฉลาดมีความหลักแหลมนะคะ นี่แล้วอยู่ในไคบอกเลยว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองเนี่ย มีโชคดีมีความโชคดีมีเรื่องราวดีๆที่เข้ามาแบบโดยที่แบบไม่คิดว่าจะได้มาแบบนี้นะคะ เดือนกรกฎานี้แหละตัวท่านเนี่ยมีโอกาสได้อย่างที่ไม่ได้ตั้งใจไม่คิดว่าจะได้มานะฮะเนี่ยนี่เห็นไหมไหนดูซิไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่า ในเดือนกรกฎานี้ตัวท่านเองนะต้องพยายามมีในเรื่องของการดูแลสุขภาพเอาอกเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองเนี่ยให้เยอะๆมีการออกกำลังกายนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะฮะอาจมีในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้การวิเคราะห์หรือมีการศึกษาในเรื่องของภาษา เรียนรู้เรื่องที่เป็นความรู้เป็นเรื่องไอเดียใหม่ๆไอเดียดีๆนะในเดือนกรกฎาคมนะคะลุกขึ้นมาค่ะจะนอนแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องลุกขึ้นมาพัฒนาเอาอกเอาใจใส่ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองลุกขึ้นมาพัฒนาสมองของตัวเอง บางท่านเก่งอยู่แล้วปัดฝุ่นค่ะแล้วเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านสนอกสนใจให้มากขึ้น นะคะต่อมาแคลไซต์เนี่ยหินสีเหลืองสีเหมือนทองสีเหลืองสวยทองอร่าม ในเมื่อสีเหลืองทองสวย เหลืองทองอร่ามแบบนี้นะคะ ก็ไม่พ้นเรื่องการเงินละค่ะ การเงินของท่านที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคมนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีการเงินไม่ขาดมือ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโอ้โห สุดยอดอ่ะไพ่บอกว่าอะไรคะ ไพ่บอกว่า ตัวท่านเองจะมีการจัดระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยอย่างดีเยี่ยมมีความเข้าใจในเรื่องของเงินนะคะอย่างดีเยี่ยมมีความเข้าใจในเรื่องระบบการเดินของเงินนะคะมีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของทิศทางของเงินมีความเข้าใจว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรให้มีเงินเนี่ย เพิ่มขึ้นหลายๆช่องทางนะดูสิเห็นไหมไพ่แนะนำดีมากดังนั้นสำหรับท่านที่ มีบัญชีเดียว ก็ต้องพยายามเปิดบัญชีเพิ่มนะคะแล้วก็สามารถนำเงินเนี่ยไปลงทุนกองทุนต่างๆที่ธนาคารเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้หรืออาจจะไปลงทุนทำธุรกิจหรือซื้อทองคำแท่งหรืออาจจะไปซื้อสลากออมสินนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะมีให้ศึกษาได้ใน YouTube และที่ธนาคารและกับโค้ชต่างๆกับผู้รู้ต่างๆนะคะ ต่อมาไพไร ไพไรนี่บอกเลยนะญาติพี่น้องดีให้การดูแลเอาอกเอาใจใส่กันอย่างดีเพื่อนฝูงดีแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองก็มีโอกาสได้พบกับบุคคลชั้นแนวหน้าได้พบได้รู้จักกับบุคคลที่มีความรู้ เลิศไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะได้พบกับบุคคลชั้นแนวหน้าได้พบกับบุคคลที่มีความรอบรู้ท่านจะมีโอกาสได้เปิดหูเปิดตาได้เจอในสิ่งที่ท่านไม่เคยเจอหรือเคยไปมาแล้วไปเจอมาแล้วไปพบมาแล้วในเดือนกรกฎานี้ได้ไปสัมผัสกับสถานที่แห่งนั้นอีกได้ไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นอีกได้ไปพบกับบุคคลที่ท่านเนี่ยเคยพบและถูกอกถูกใจแล้วมีอยู่ด้วยกันแล้วมีการสนับสนุนผลักดันกันในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมีเกณฑ์ที่ ได้ไป คลุกคลีได้ไปสัมผัสได้กลับไปยังบรรยากาศแบบนั้นอีกนะคะแล้วสามารถนำเรื่องราวดีๆเนี่ยมาพัฒนาตัวท่านเองแล้วก็มาแบ่งปันให้กับคนรอบข้างตัวท่านเองได้ด้วย อันนี้จะเป็นมาลาไคต์มาลาไคต์บอกเลยบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอยู่แล้วสบายอกสบายใจ แล้วก็บ้านของคุณอยู่แล้วมีความสบายใจและบ้านไหนที่ไม่มีต้นไม้หินบอกเลยให้หาต้นไม้มาปลูก จะเป็นต้นไม้ประดับจะเป็นต้นไม้พืชผักสวนครัวได้หมดหาต้นไม้มาปลูกแล้วก็พยายามจัดฮวงจุ้ยที่บ้านของตัวเองของตัวท่านเองเนี่ยให้มันมีในเรื่องของความสดชื่นร่มรื่น ให้ดี บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วสบายใจ ไพ่บอกว่าอะไร นี่ไงไพ่บอกว่า จะต้องสร้างในเรื่องของความร่มเย็นร่มรื่นความสดชื่นเติมเข้าไปความเติมความสดชื่นเติมความสบายอกสบายใจเข้าไปเวลาอยู่บ้าน อยู่บ้านนี่ต้องพยายามปรับฮวงจุ้ยนะบ้านท่านใดที่วางของเกะกะแล้วก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยอะไรที่เลิกใช้แล้วไม่ใช้แล้ว6 เดือนหรือปีหนึ่งไม่ใช้แล้วเก็บใส่กล่องบริจาคหรือจำหน่ายได้จำหน่าย บริจาคได้บริจาค เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันกีดขวางการเดินทางของเงินรวมทั้งหลอดไฟตรงไหนในภายในบ้านเนี่ยที่มันติดติดดับดับหรือมันดับไปเลยเปลี่ยนหลอดใหม่ นะ ต่อมา Orange Aventurine Orange Aventurine นะบอกเลยนะว่า ตัวท่านเองเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้มีโครงการใหม่ มีเรื่องราวใหม่ๆมีสิ่งที่ท่านอยากลงมือทำใหม่บางท่านอาจจะมีโครงการไปเรียนภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอังกฤษภาษาจีน ภาษา รัสเซียเห็นไหมโอ้เยี่ยมเลยนะคะเป็นโครงการของท่านนะก็อย่าทำให้มันเป็นโครงการเฉยๆเราจะต้องทำไมคะ รีบรู้เนื้อรู้ตัวของเราเนี่ยให้โดยเร็วที่สุดว่าเราอะโครงการที่เราสนใจมีอะไรบ้างรีสรายการออกมาเลยจดลงสมุดก็ได้แล้วเราก็ เลือกเลยค่ะรายการที่เราอะแบบสนใจที่สุดนะคะว่าเราอยากจะอย่างเช่น กรกฎาคมนี้ฉันตั้งใจเลยนะกรกฎาคมนี้ฉันต้องเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยให้จบนะคะภายใน1เดือนฉันจะต้องมีชั่วโมงการเรียนเนี่ย วันละ1ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยคุณเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะอย่างมีระเบียบอย่างมีวินัย หรือบางท่านอาจมีโครงการแบบอื่นก็ได้นะคะให้ลุกขึ้นมาทำเลยนะคะลุกขึ้นมาดำเนินการทันทีเลยนะคะ ไพ่บอกว่าอะไร เห็นไหมไพ่บอกแล้วตัวท่านเองเนี่ยมีโครงการคิดอยากทำเยอะแยะและบางท่านก็เริ่มแล้วดังนั้นให้ความเอาอกเอาใจใส่ให้ความจริงจังจริงใจแล้วก็ให้มีความระเบียบวินัยลงไปในสิ่งนั้นเนี่ยอย่างเต็มที่อย่างเต็มร้อยแล้วที่สำคัญไพ่ใบนี้เป็นรูปเด็ก ดังนั้นท่านที่แต่งงานแล้วมีคู่มีครอบครัวแล้วเดือนกรกฎาคมนี้ท่านอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับเด็ก ต่อดูต่อนะ ลาบราดอไรต์ลาบราดอไรต์เนี่ยบอกให้ทราบว่าไม่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะมี สิ่งที่ท้าทายยังไงก็ตามกำแพงมันจะขวางกั้นแค่ไหนก็ตามหรือว่ามีขวากหนามที่ มันสูงแค่ไหนก็ตามนะแต่ในเดือนกรกฎาเนี่ยตัวท่านเองสามารถที่จะใช้ในเรื่องความรู้ความสามารถความฉลาดหลักแหลมของตัวท่านเองนี่แหละฟันฝ่ามันไปได้นะข้าม มันไปได้ดูสิไหมเขามีพลังนะลาบราดอไรต์เนี่ย บอกเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยสามารถ จัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้ดี 100% ด้วยนะคะ ดูไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกเลย ไพ่เขาแนะนำมา ว่าจะต้องมีในเรื่องของความอยู่กับตัวเองเนี่ยให้มากๆให้มีความรู้สึกตัวเองให้เยอะๆมีโอกาสก็นั่งสมาธิ พยายามนะคะ ขจัดหยักใยในใจอะ ที่มันเป็น แนวที่แบบมาทำให้ตัวท่านเนี่ยรู้สึก หม่นหมองรู้สึกท้อแท้รู้สึก เป็นแนวไม่ค่อยดีอะค่ะแนวดิ่งไปเลยอย่างเงี้ย ไพ่เตือนมาเลยนะพยายามขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปให้หมด แล้วกลับมารู้สึก กลับมาเป็นตัวของตัวเองเนี่ยให้เร็วที่สุดแต่อย่างไรก็ตามหินเขาก็ยังย้ำนะคะว่ากรกฎานี้อย่างไรก็ตามท่านเนี่ย สามารถที่จะ สำเร็จ ข้ามพ้น สิ่งที่มันกีดขวางสิ่งที่มันท้าทายเหล่านี้ ได้สำเร็จ Green Aventurine Green Aventurine เนี่ยบอกเลยนะสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสได้พบคู่ และสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วความรักของท่านอยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนท่านที่มีหุ้นส่วนการพูดคุยการต่อรองเจรจาการตกลงกันมีอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะก็คือไม่มีปัญหา การเดินทางก็ปลอดภัย อุบัติเหตุก็ไม่มีศัตรูก็ไม่มีปลอดภัย ไพ่บอกว่าอะไร ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ ท่านที่เกิด วันเสาร์ท่านทำอะไรเนี่ยก็ ราบรื่นเนี่ยมีคนมาสนับสนุนมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนตัวท่านดี นะ very good ต่อมา Red Jasper Red Jasper เนี่ยบอกเลยนะว่าสุขภาพของท่านเนี่ยดีเกณฑ์การล้มหมอนนอนเสื่อเนี่ยไม่มีนะ แต่อย่างไรก็ตาม Red Jasper เตือนมาว่าตัวท่านต้องพยายามนะคะไม่ใจร้อนจนเกินไป ไม่วู่วามจนเกินไป ไม่ควรวิตกจนเกินไป นะฮะ ทำไงคะต้องฝึกสมาธินะ มีการฝึกสมาธิอยู่กับตัวเองรู้สึกตัวเองนะคะ นี่ไงให้อยู่กับตัวเองมากๆไพ่เขาก็บอกมาเห็นไหม ช่วงนี้ให้อยู่กับตัวเองนะคะ ควรให้อยู่กับตัวเองไม่ควรจะแบบว่า วู่วามใจร้อนไม่ควรบุ่มบาม นะคะต้องอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องแบบ เหมือนจำศีลก็ได้หรือฝึกตนก็ได้ฝึกสมาธิก็ได้นะคะ คือ ใน ความหมายไพ่ณที่นี้หมายความว่าต้องอยู่กับตัวเองไม่ได้โดนกักขังนะคะในไพ่เนี่ยดูเหมือนกับโดนกักขังแล้วจะต้องปลดปล่อยตัวเองออกมานะอันนี้คืออีกกรณีหนึ่งนะคะแต่ณวันนี้ณดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคมนี้คือณตอนนี้คือเกี่ยวในเรื่องของจิตใจดังนั้นตัวท่านเองเนี่ยต้องทำจิตใจทำไมคะให้นิ่งให้สงบเบิกบานใจแล้วก็ทำจิตใจของตัวเองเนี่ยให้อิสระ ให้รู้สึกจิตใจตัวเองเนี่ยทำจิตใจตัวเองเนี่ยให้เป็นอิสระนะคะขจัดหยักใยขจัดสิ่งเศร้าหมองในใจให้มันหมดไปนะคะ จริงๆแล้ว หินกับไพ่เนี่ยเขาก็สอดคล้องกัน นะ ต่อมา Dalmatian Jasper Dalmatian Jasper บอกเลยว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ตัวท่านเองเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม มีความรอบรู้มากมาย นะแล้วตัวท่านเองโครงการเยอะโครงการแยะในเดือนกรกฎาคม ดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำไงคะก็ต้องค่อย ดำเนินการจัดการไปทีละลำดับขั้นตอนทำทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องซึ่งตัวท่านเองสามารถทำได้ครบทุกเรื่องด้วย ไพ่ว่ายังไง เห็นไหมไพ่บอกเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจจริงเอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นผู้ที่มีระเบียบมีวินัยกับในสิ่งที่ท่านลงมือทำและท่านก็มีความตั้งใจเลยว่าต้องอย่างไรก็ตามต้องสำเร็จ นะคะต้องสำเร็จและ Dalmatian Jasper ก็บอกว่าสำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนคริสตัลบอกเลยว่า ในเรื่องของ โครงการต่างๆหน้าที่การงานของตัวท่านเองอยู่ในระดับดีเกณฑ์ดีแล้วก็มีโอกาสที่ได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ดังนั้นตัวท่านต้องนำตัวเองเนี่ยไปใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ให้เยอะมากๆนะคะ แล้วไพ่บอกว่าอะไร ไพ่ก็บอกว่า ให้ตัวท่านเองเนี่ยนะคะ ขอทำความเข้าใจไพ่สักครู่ค่ะ ไพ่บอกว่าให้ท่านเนี่ยนะคะมีความจริงจังจริงใจกับงานที่ท่านทำมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจในงานที่ท่านทำมีในเรื่องของความการศึกษาการเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของงานเนี่ยอย่างรู้ลึกรู้จริงนะคะ เห็นไหม ตัวท่านเนี่ยเป็นคนที่มีไฟเป็นคนที่มีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียอะไรดีๆนะดูไพ่สิ นะดังนั้นเนี่ย เรื่องของธุรกิจการงานต่างๆของท่านในเดือนกรกฎาคมนี้ หายห่วงสบายใจได้ ทั้งไพ่ทั้งหินออกมาดี สำหรับอันนี้เป็นดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคม เบยิปซีคลายใจนะคะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกเลยนะคะที่กลับมานะคะรับชมเบยิปซีคลายใจแล้วก็ช่วยกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเบยิปซีคลายใจตลอดเลยเบยิปซีคลายใจกราบ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วันนี้เบยิปซีคลายใจก็ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆท่านทุกคนทั่วโลกเลยนะคะโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ